เอ่อรายรายต่อไปนะครับ ที่ปวดท้องแล้วก็ท้องเสียบ่อย
อ๋อ อันนี้จะเป็นสายตรงค่ะ
ๆใช่ตรง
แบบกินอะไรเข้าไปแล้วก็จะถ่ายออกเลยค่ะ
ไม่มี
ใช่ แล้วก็จะเป็นคนที่
ไม่มีเบรก
ไม่มีเบรกค่ะ <laughs> แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบถ้าเผ็ดนิดนึง เปรี้ยวนิดนึงเขาก็จะเหมือนเหมือนกับคนที่แบบ
อือฮึ ครับ
ท้องเสียเยอะๆเลยปวดท้องง่ายๆ
อืมอืม
อันนี้ก็คือดีขึ้น
เขาเป็นเป็นเดือนหนึ่งเป็นสักอาทิตย์หนึ่งเป็นสักกี่ครั้งครับ หรือเป็นทุกวัน
เป็นบ่อยนะคะเหมือนเขาแบบแต่ไอเรื่องที่ว่าสายตรงนี่คือมันทุกมื้ออะค่ะเขาจะเป็นเหมือนแบบพอทานข้าวเข้าไปเขาก็จะเข้าห้องน้ำเลยอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าตอนนี้รู้สึกเหมือนมันดีขึ้นไม่ไม่ก็คือถึงก็ก็ถ่ายอยู่แต่ก็ไม่ถึงกับแบบเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เป็นบ่อย ทุกมื้อ ครับ อืม ครับ ครับ โอเค เราก็ยังไม่ทราบว่าต้นเหตุมันเป็นยังไงเนาะ
ใช่ค่ะ
ลองดูแต่ว่าเขาดีขึ้นก็โอเคแล้ว
แล้วก็ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นค่ะ
ครับ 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 โอเค ท้องเสียบ่อยๆ ถ้าท้องเสียบ่อยๆไอ้ส่วนส่วนที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อมันก็คงจะคงจะหายไปแหละ
ใช่
แต่ด้วยอาการอื่นนี่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ย เรื่องท้องเสียอะไรนี่ไม่เป็นเลย
ครับ
แล้วมันมัน
ตอนนั้นตอนตอนเด็กที่ไม่เป็นครับ
ตอนเด็กที่ไม่เป็น แล้วมันมันเริ่มเป็นช่วง
ช่วงตอนนี้เข้าเรียนมสาม
มสามน่าจะสักอายุประมาณสักสิบสี่สิบห้าได้ไหมครับ
ได้ครับ
มันมันเป็นทรมานไหมยังไง มันเป็นยังไง มัน
มันก็กินปุ๊บมันก็เข้าห้องน้ำตลอดเลยครับ
คือถ้าทานอาหารลงไปปุ๊บ มันจะเข้า
ต้อง ก็ต้องก็ต้องไปเข้าห้องน้ำ
ต้องเข้าน้ำเลย
ครับ ตอนนี้ก็วันหนึ่งก็ถ่ายครั้งเดียวครับ
วันหนึ่งถ่ายครั้งเดียว
ครับ
แล้วถ้าเมื่อก่อนถ่าย
เมื่อก่อนถ่ายประมาณสี่ครั้ง
เขาทานยาหมอ หรือเปล่า ก่อนหน้านี้ครับ ช่วงสี่วัน ช่วงที่วันถึงสี่ครั้งเนี่ย
ไม่ทาน
ไม่ทานยาอะไร
ครับ
ก็คือปล่อยไปอย่างนั้นแหละ
ก็กินน้ำเยอะๆเอา
กินน้ำเยอะเอา คือเอาถ้ากินน้ำคือจะไม่ถ่าย
ครับมันก็มันก็หยุดไปบ้างเป็นเฉพาะตอนเป็นเฉพาะตอนกินข้าว
เออ แล้วทานในตัวแคปซูลเนี่ย ทานได้ได้นานแค่ไหนละ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งนะครับ รู้สึกรู้สึกอะไรบ้าง
รู้สึกว่า
มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
มันก็มันก็ไม่ค่อยถ่ายลงแล้วก็กินข้าวได้เยอะขึ้นครับแต่ตอนนี้มันก็ทานข้าวปุ๊บมันก็ไม่ค่อยไม่ถ่ายเลย
ทานข้าวแล้วไม่ถ่าย
ครับ แต่แล้วกินข้าวได้เยอะด้วยครับ
กินข้าวได้เยอะด้วย
มันประถ่ายปกติเหมือนเดิมครับ คือวันวันหนึ่งถ่ายครั้งหนึ่งก็ปกติครับขอบคุณบ้าน GERDA ที่เลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็ก
อืม
ทำให้ผมมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้
อ่าอีกรายหนึ่งคนที่ยังไม่ได้รับยาต้าน
อันนี้ก็ดีขึ้น
เขาเขาเป็นยังไงฮะตอนนั้น
คือเขา ก็เมื่อก่อนนี้เขาจะเป็นคนที่เหมือนน่าจะด้วยเขาซีดด้วยเพราะว่า ยังไม่ได้ยาต้านแล้วมันเหมือนกับภูมิก็เริ่มก็เริ่มเริ่มต่ำละ
อือฮึ อือฮึ
เขาก็จะเหมือนเวียนหัวง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะตอนเช้าที่ลุกขึ้นมาหรือเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ
แต่พอได้ทานอาหารเสริมเข้าไปก็คือแข็งแรงขึ้นอย่างแรกคือทำอะไรก็ไม่ค่อยเหนื่อย
อ่าฮะ
แล้วก็อาการเวียนหัวนี่คือไม่มี
ครับ ที่เขายังไม่ได้รับยาต้านเพราะ CD4 ยังสูง
CD4 ยังดีอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้สูงมากแบบเขาจะสามร้อยแล้วเดี๋ยวขึ้นห้าร้อยห้าร้อยเดี๋ยวลงมาสี่ร้อยก็คือยังยัง
อ๋อ เขาก็เลยยังไม่ให้ใช้ยาอ่าฮะโอเค
ยังไม่ถึงเกณฑ์ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วพอดีมีอาหารเสริมตัวนี้เข้ามา
รายนี้ ครับ
ช่วยด้วยก็
สิ่งที่เราอยากจะดูว่า CD4 มันขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งคงจะต้องใช้เวลาหลายรอบนะเพราะ CD4 เมื่อแกว่งขึ้นแกว่งลงแต่ที่เห็นชัดๆก็คือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาการจากการติดเชื้อที่ทำให้ร่างกาย
ร่างกายเขาก็ดีขึ้น หน้าตาก็แจ่มแจ่มใสขึ้นผิวพรรณจะดูดีกว่าคนอื่นนะคะ
ดีขึ้น คุณต่ายประเมิน ประเมินจากคนที่กินยาต้านนะครับ
ค่ะ
ใช้ตัวนี้แล้วจนที่ใช้ตัวนี้ ประสิทธิภาพมันเป็นยังไง เวลาใช้ถ้าสมมติรายนี้เนี่ย
ต้องต้องดูจากแต่แต่ถ้าดูจากภายนอกนะคะ ก็คือผิวพรรณมันดีขึ้นกว่าแน่นอน
อ่า ผิวพรรณมันดีขึ้นกว่า
คนที่ทานยาต้านเนี่ยบางทีคือทำให้ร่างกายเราแข็งแรงก็จริงแต่ว่าผิวพรรณมันบางทีแบบ อาจจะด้วยการสตาร์ทยาในเริ่มแรกบางคนก็มีแพ้ยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันมันจะต่างกัน
ครับ
ค่ะ
ครับ แต่ตลอดสี่เก้าแปดเก้ารายนี่ที่เราดูแลอยู่
อันนี้ผิวพรรณจะชัดเจนกว่าคนอื่น
ครับ แล้วก็ไม่มีใครที่มีผลข้างเคียงเลย
กว่าคนที่ทานยาต้าน ไม่มีก็แค่เวียนหัวปวดหัวนิดหน่อยแค่นั้นค่ะ
เป็นหัวปวด
บางคนไม่มีเลยค่ะใช่ค่ะ
เอ่อหัวหนักๆในวันสองวันแรกครับ
ใช่ค่ะ
จะเป็นอย่างนี้เราคนที่เซนซิทีฟนะครับ
ค่ะ
โอเค อันนี้ผมอยากจะเห็นคนที่ยังไม่รับยาต้านนี่นะ แล้วก็บอกว่าโอเค
ค่ะ
ใช้ตัวนี้ดีกว่ายาต้าน
ค่ะ
เพื่อว่าคนไทยจะไม่ต้องสั่งซื้อมาจากต่างประเทศนะฮะโอเคครับ
ค่ะ
ก็หนูจะมีส่วนมากก็จะเป็นแบบเป็นเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่สบายบ่อย ถ้าถ้าหนูจะไม่เป็นไม่สบายแบบเป็นน้อยๆอย่างเหมือนคนอื่น ถ้าเป็นก็เป็นเยอะไปเลยอะถ้าไม่ไปไม่ไปหาหมอโรงพยาบาลก็จะไม่หาย แต่พอกินยานี้หนูยังไม่เป็นเลย
กินแคปซูลเนี่ยเหรอครับ
กินแค่ตั้งแต่กินยาแคปซูลยังไม่ได้เป็นยังไม่เป็นหวัดอะไรเลยค่ะไม่เวียนหัวไม่เป็นไรเลยค่ะ
กินมาได้นานแค่ไหนแล้วครับ
เดือนหนึ่งแล้วค่ะ
เดือนหนึ่งแล้ว อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนนี่คือ ถ้าอากาศเปลี่ยนนี่
ก็จะเป็นค่ะมีจะไม่มีน้ำมูกค่ะจะแบบจะเวียนหัวแบบเวลาตื่นนอนค่ะหนูจะเป็นคนตื่นแล้วลุกเร็วอะค่ะ มันก็จะลุกขึ้นไม่ได้ มันจะล้มก็ต้องนั่งอยู่สักแป๊บหนึ่งให้เหมือนตั้งตัวได้ก่อนแล้วค่อยลุกอะค่ะ
อ๋อครับ
แล้วพอกินยาแล้วมันก็ไม่เป็นแล้วอะค่ะ
ยาหรือแคปซูลแคปซูลตัวนี้ไม่ใช่ยา
แคป ค่ะไอแคปซูลค่ะ
อ่า อ่า กินแคปซูล เดี๋ยวจะงง
ยาต้านหนูก็ยังไม่ได้กิน
อ๋อ ไม่ได้ทานยาต้านด้วย ก็คือทานแคปซูลตัวเนี้ย
แล้วก็เหมือนแบบจะแข็งแรงขึ้น แล้วก็ผิวพรรณก็จะดีขึ้นนะคะ เพื่อนเพื่อนยังถามว่าไปกินยาอะไรมาทำไมขาวบอกว่าก็เป็นอาหารเสริมธรรมดานี่แหละเพราะเพื่อนแบบเพื่อนหนูก็ไปซื้อยาอะไรยาอะไรก็ไม่รู้มากินกัน
ผิวพรรณ แต่เพื่อนรู้สึกเลยเหรอ
เพื่อนถามอะเพราะว่าไปช่วงแรกช่วงปิดเทอมหนูจะไปเข้าค่ายที่จันทบุรีมาสามวันหนูก็จะดำปิดปีเลย
เห็น ดำ
<laughs> แล้วก็พอพอกลับได้สองวันก็ไปอีก
อ่า
ไปเข้าไปอยู่ในป่าอีก
ครับ
แล้วก็กลับมาก็ดำปิดปีพอไปเรียนว่าวันแรกเพื่อนก็ยังทักว่าดำพอผ่านไปอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์เพื่อนก็ทักเอ้ยทำไมขาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
กินเช้าสอง
ค่ะ เย็นสอง
เย็นสอง แล้วก็ที่เห็นชัดๆคือผิวพรรณดีขึ้น แล้วเราได้เห็นเพื่อนๆน้องๆในบ้าน GERDA ที่เขาที่เขาทานกันเนี่ย ตัวแคปซูลเนี่ย
ค่ะ
ในในในส่วนของในตัวของเราเนี่ยเราเห็นแต่แต่ละคนมีความเปลี่ยนแปลงไหม
ก็ก็ดูแบบบางคนก็ที่เคยเป็นตุ่มเป็นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเหมือนลดลงอะค่ะแต่ถึงกับไม่หายแต่ยังไม่ถึงกับหายแต่ว่าลดลง เพื่อนที่เคยท้องเสียก็เบาลงอะไรเงี้ยหาย ก็ถึงเป็นโรคนี้มันไม่หายแต่ว่าถ้ามีกำลังใจไม่ท้อก็ก็อยู่ได้นะคะ ก็ออกกำลังกายทำเหมือนคนปกติ กินข้าวออกกำลังกายเหมือนคนปกติ ก็ออกก็อยู่ได้นะคะ ก็เหมือนคนปกติทั่วไป
อืม อืม
ขอบคุณแม่ ขอบคุณบ้านแกด้า ขอบคุณป๊าป๊าคุณนายแม่ แล้วก็แม่แม่ที่ดูแลค่ะ คอยสอนคอยตักเตือนอยู่ตลอดเวลาทำเรื่องไม่ดีอะ
อืม
แล้วก็คอยส่งเรียน ตอนแรกหนูก็เรียนอยู่ที่ราชประชากับคนอื่นแล้วคราวนี้หนูก็เลยได้ เกรดเกรดดีก็เลยแม่ก็เลยไปส่งไปเรียนที่นครสวรรค์
อีกรายสุดท้ายนี่ภูมิแพ้ที่ผิวหนัง มีตุ่มอ่อนที่ติดเชื้อแน่
ค่ะ ค่ะ
อ่ามีติดอักเสบ กินยาแก้แพ้ จริงๆยาติดเชื้อนี่แหละนะครับ
ค่ะ
กินยาติดเชื้อมาตลอดครับเป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็ก็เขาก็กินปกติเขาต้องกินยาภูมิแพ้ทุกวันนะคะแล้วก็จะมันก็จะมีผื่นขึ้นแบบเป็นกลุ่มอะค่ะ แต่ทีนี้พอได้อาหารเสริมก็มันก็ยังมีขึ้นอยู่
อืม
แต่มันเหมือนกับจะหายไปเองได้เร็ว
อืมอืม
ค่ะแล้วร่างกายก็แข็งแรง
ก็ค่อยๆขึ้นดีขึ้นโอเค
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มันก็เป็นผื่นอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ต้องไปเรียนอยู่ข้างนอกค่ะ แล้วกลัวเพื่อนรู้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ขึ้นตามแขนแล้วก็ขาค่ะ นอกร่มผ้าประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ มันขึ้นตามนิ้วเหรอ ซึ่งทำให้เราจับดินสอลำบาก
ค่ะ มันก็จะยุบลงสักพักมันก็ มันก็จะเป็นค่ะ แต่ก็จะไม่เป็นเยอะเหมือนเดิมค่ะ
อ๋อ ไม่เยอะเหมือนเดิมละ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็แทบจะไม่เห็นเลยนะ ถ้าพี่ดูเนี่ย แล้วเราได้ทานแคปซูลไหม
ทานค่ะ
จ้ะ
เช้า 3 แล้วก็เย็น 3 ค่ะ มันก็ดีขึ้นค่ะ ผื่นมันก็ลดลงจากที่เคยเป็นเยอะก็ลดลงเหลือน้อย แล้วก็ยุบหายเร็วกว่าเดิมค่ะ
อืม
ก็ขอบคุณคนที่ผลิตยาออกมาค่ะ มันก็ช่วยเรื่องนี้ได้เยอะค่ะ
ครับ เราเปลี่ยนสถานที่นิดนึงนะฮะเพราะคุยไปคุยมาฝนตก
ค่ะ
คงจะดีใจแทนพวกเราว่าเด็ก ๆ แต่ละคนเนี่ยเขาสุขภาพดีขึ้น
อาการดีขึ้นค่ะ
ใช่ไหมจ๊ะอ่าดีนะโอเค ทีนี้เอ่อก็จำนวนเก้าราย แต่ละคนก็รายการอาการดีขึ้นทั้งนั้น แข็งแรงขึ้นนะครับบางคนสวยขึ้นแอบยิ้มด้วยนะทีนี้ก็ก็อยากจะเอ่อบอกคุณต่ายแล้วก็เด็กๆนั่งฟังอยู่ตรงนี้ก็ได้ว่า ที่พวกหนูหนูใช้เนี่ย มันเป็นอาหารเสริมนะ เราทำมาจากเอาสารที่เราเอามาจากมังคุด จากงาดำจากถั่วเหลือง จากฝรั่งแล้วก็จากบัวบกนะพวกนี้กินแล้วชอบกินแม้แต่ละอย่างนะไม่มีปัญหานะ แล้วพวกเราแต่ละคนกินแล้วก็ไม่มีไม่มีปัญหาใด ๆ เลยใช่ไหมปลอดภัยหมดนะครับ แล้วก็ทุกคนแข็งแรงขึ้นอ่าอีกสักสามสามสี่ห้าเดือนนี่ทุกคนลืมไปเลยว่าตัวเองติดเชื้อ ดีไหมอ่านะครับ เป็นคนปกติไปเลยนะครับ ก็เอ่อคุณตายก็เป็นผู้ที่ดูแลนะฮะเด็กๆเหล่านี้ ซึ่งผมเชื่อว่าเป็นกำลังสำคัญ
ค่ะ
ตรงเนี้ยเป็นกำลังใจสำคัญที่ทำให้เด็กเขารู้สึกว่ามีที่พึ่งนะฮะมีพึ่งพาทางใจ
ค่ะ
ก็เอ่อถือผมว่าเป็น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 เอ่อโชคดีของบ้านแกด้าด้วยนะที่มีคุณต่ายเข้ามาช่วยดูแลเอ่อแทนหลายๆคนนะครับ
ค่ะ
ก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าบ้านแกด้าเนี่ยเป็นบ้านที่ดูแลเด็กๆติดเชื้อนะครับ แล้วก็มีที่เด็กที่ติดเชื้ออยู่ 7-80 รายนะครับ แล้วบ้านบ้านแกด้านี่ก็เกิดดำริจากชาวต่างประเทศนะฮะคุณคาร์ลมอสแบกนะครับชาวเยอรมัน ซึ่งมีใจบุญสุนทานสมาตั้งบ้านเพื่อจะให้เป็นที่พักพิงของเด็กที่มีปัญหา หลายปีที่แล้วเรื่อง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 ติดเชื้อเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนไม่อยากอยากจะเห็น แล้วก็การที่มีบ้านแกด้าเมื่อสมัยนั้นจึงเป็นเรื่องที่เป็นคุณอนันต์ให้กับสังคมไทยโดยเฉพาะอย่างอย่างยิ่งเป็นที่พึ่งกับเด็ก ๆ นะครับ ปัจจุบันนี้บ้านแกด้าก็ยังดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่อง ผมก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมว่าแม้แต่ชาวต่างประเทศนะฮะก็ยังเข้ามาช่วยเอ่อเด็กๆไทยนะฮะเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะครับ ผมก็อยากจะเรียนเชื้อเชื้อเชิญว่าถ้าท่านทั้งหลายที่มีความตั้งใจที่จะช่วยแบ่งส่วนที่ที่ท่านมีอยู่มากมากหลายเนี่ยนะครับ มาแบ่งปันให้กับเด็ก ๆ เพื่อจะดูแลสุขภาพเขา อ่าร่วมกับชาวต่างชาติด้วย ก็คงจะเป็นประโยชน์นะครับ
ค่ะ
แล้วผมเองผมก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางในการทำงานตรงนี้นะครับให้กับบ้าน GERDA ส่วนเด็กๆทั้งหลายเนี่ยก็คงจะได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราต่อไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งเขาเติบใหญ่เมื่อไหร่ที่เขาอยากจะเลิกใช้ก็ค่อยมาบอกกันนะครับ
ค่ะ
โอเคแล้วก็คงจะเชิญคุณตายมาคุยกันเป็นระยะระยะนะฮะเพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่เขาอยากจะยกระดับคุณภาพชีวิตของเขา แต่ยังไม่แน่ใจถ้ามีคุณต่ายมาช่วยเด็กๆ มาเป็นสักขีพยานอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นโอกาสที่เราทำให้คนอื่นเขามีความเชื่อมั่น แล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตเขาได้ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณเด็กๆนะแล้วก็ขอบคุณคุณต่ายด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็เจอกันคราวหน้าครับ
ค่ะ